เธอคือบีทที่ทำให้หัวใจเต้นแรง
เจอเธอครั้งแรกเหมือนโลกมันหยุดหมุน สายตาเธอทำฉันหลุดจากวังวน จากคนเฉยๆไม่เคยศรัทธาเรื่องรัก แต่พอมีเธอเข้ามาทุกอย่างมันชัด รอยยิ้มเธอเหมือนแสงไฟยามค่ำคืน ทำให้ใจฉันตื่นทั้งที่ไม่เคยฝืน เธอนั้นชีวิตที่เคยมืดมน เธอคือเหตุผลที่ทำให้ฉันยังทน ถ้าเธอคือเพลงฉันคงเปิดวนซ้ำ ถ้าเธอคือฝันฉันคงไม่อยากตื่นจากมัน ไม่ต้องมีใครเข้าใจเรื่องเราสองคน แค่มีเธอกับฉันก็เกินพอแล้วทุกเหตุผล รักเธอไม่ต้องใช้คำหรูหรา แค่สบตาก็รู้ว่าหัวใจมันเรียกหา ถึงโลกจะหมุนเร็วเวลาเดินช้า แต่ทุกวินาทีที่มีเธอมันมีค่าเกินเวลา รักเธอไม่ต้องมีใครเข้าใจ ขอแค่เธอไม่ไปไหนก็พอแล้วทั้งใจ จะจับมือเดินไปไม่ว่าทางมันยาว ถ้าเธออยู่เคียงข้างเรื่องราวก็ไม่หนาว
Yo เธอเข้ามาทำให้ใจฉันเปลี่ยน จากคืนที่เงียบกลายเป็นวันที่เขียน ทุกบรรทัดในสมองมีแต่ชื่อเธอ ไม่ว่าเจออะไรใจก็ยังเพ้อ จากคนที่ไม่เคยใครสักที ตอนนี้แค่เธอไม่ตอบใจก็ไม่ดี ไม่ใช่คนหวานแต่รักจริงไม่พัก ถ้ารักคือเกมพนันเลยว่าฉันทุ่มหมดหน้าตัก ไม่ต้องมีซุปเปอร์คาร์ไม่ต้องมีทองแค่มีเธอนั่งข้างๆ ฟังเพลงเดียวกันทั้งห้อง โลกมันโหดแต่เธอคือที่พักใจเป็นบ้านเป็นทาง กลับเป็นความหมายของคำว่าไปต่อไหว
รักเธอไม่ต้องใช้คำหรูหรา แค่สบตาก็รู้ว่าหัวใจมันเรียกหา ถึงโลกจะหมุนเร็วเวลาเดินช้า แต่ทุกวินาทีที่มีเธอมันมีค่าเกินเวลา รักเธอไม่ต้องมีใครเข้าใจ ขอแค่เธอไม่ไปไหนก็พอแล้วทั้งใจ จะจับมือเดินไปไม่ว่าทางมันยาว ถ้าเธออยู่ข้างๆเรื่องราวก็ไม่หนาว รักเธอไม่ต้องใช้คำหรูหรา แค่สบตาก็รู้ว่าหัวใจมันเรียกหา ถึงโลกจะหมุนเร็วเวลาเดินช้า แต่ทุกวินาทีที่มีเธอมันมีค่าเกินเวลา ถ้าวันไหนเธอเหนื่อยและโลกมันใจร้าย จำไว้ว่ายังมีฉันยืนอยู่ข้างกาย เพลงนี้อาจไม่ดังไม่ได้ขึ้นชาร์ตไหน แต่รักที่ให้เธอไปมันดังสุดในหัวใจ